ย่างนี่มันจะย่างย่างเยอะเนี่ยมันมาจะใส่กระยำฮอดย่างปอกปอกมันจะบปยเยบมไหมนี่มันจะย่างมันจะเยอบปอกแล้วมันก็จะเยอบย่างข้ามไปย่างข้ามมาพอดีถึกลุวมเขาเยบร่อยสบายดีพี่น้องมืนอกี้กับนํำพาพี่น้องมาเอ็ดกับดักเงินเนาะหรือว่ากับดักตัวย่างก็ได้สะพ่อ สัตว์ที่เที่ยวดินย่างอยู่ตามดินเ,นเป็นปานเป็นหมูป่าเป็นตรงเง็นหรือว่าตัวทุกประเภทเนาะที่มันเที่ยวตามทางตำหนักเนาะเที่ยวเห็นทางแต่อันนี้มันอยู่ในขอบเขตเหงื่อเนาะอันนี้เป็นจะเพศจำลองให้บุงซื่อๆเนาะบางครั้งก็ยังอาจจรย์ประนฮุ่เคยทำสร้างอยู่เนาะเพราะว่า เขาเห็ดแบบใดนะเห็ดแหออนนี่นะแต่ว่าผมมีเวลาที่ด้เบิ้งเนาะมื่อนี้จะนําพาไปเบิ้งตัวจริงว่าวิธีการเห็ดจะเห็ดใดเบื้องต้นเห็ดใดๆเนาะอันนี้เนาะถูว่าอันนี้มันเป็นทางเนาะทางมันเที่ยวเบ่มันอย่างต่างๆเที่ยวมาเที่ยวมาลักษณะหุบห้างมีจะไม่เบืรอไหมโบ่มันอย่างตกอยู่นี่เนาะและประสุทายเขาจะมาให้มันคือเก่าเนาะบ่ให้มีสภาพอื่นเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบ่ให้สัดมัสงสัยเนาะนะ เนาะแน่นอนต้องถือแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เนาะเพราะว่าเคยเฮ็ดกินมาหานมาละตอนสมัยอยู่โซนนบทอยู่บนนอกเนาะเคยเฮ็ดแบบนี้กินเลี้ยงซิบมาจนได้ซื้อเลยหมูเอินซื้อเพราะว่ามักไปใส่แฮวใส่เงินหลายเนาะเขาเอินซื้อเงินให้เลยหมูคู่เนาะวายอกเนาะวันนี้เขาจะมาแนะนำกือตัวจริงเนาะอุปกรณ์เขาจะพามาห่ม อยู่หม้อนะครับจะเอาเสียมนี่เป็นหนักถ้าไปอยู่ไกลจําเป็นก็ได้ใส่ผ้านี่ขุดเอาเลยมันต้องได้ขุดขุมเนาะอันนี้เขาเอานะิ้อนกับดักหนุ่มอยู่บ้านคอยเอเิ้นแหวขุมหันซับที่ว่าคนไทยจะเอิ้นกับดักหนุ่มอันนี้เขาจะมันมีอุปกรณ์นึงที่เขาเตรียมไว้ก็มีประมาณนี้แต่ว่าจะอธิบายกระเทือนและขั้นตอนมันจะมีหลายกว่านี้เนะะาะมาเริ่งวิธีขุดก่อน สมมติว่าทางมันเที่ยวมาเที่ยวมานี่เนาะมันจะเแี่ยวออกเที่วแต่ว่าบนบนอื่นบ่ให้บ่ให้แตะต้องเนาะพี่น้องเนาะบ่แตะต้องนะแท่วบนเขาคุณในความมันคือเก่าทุกอย่างป่าคือเก่าเพราะบ่ให้มันสัตว์มันสงสัยว่ามีอันมาลบกวนเนาะถ้าเป็นเป็นเหงินมกักคีคุมก็เห็นแบบเดียวกันเด็กน้องนะถ้นมันขี้อยู่นี่นมันจะบึง้งเที่ยวทางมันซ่อมมาแล้วมันจะมาแบบใดนจังหวะไดนเนาะ เราจะมาหมายนี่ก่อน,นเนาะเราจะใส่แป้นนี่เป็นเป็นกระดักที่ให้มันหยักเราจะมาขุดเนาะขุดตามที่เอาแป้นเอาหมายเนาะอันนี้เป็นขอบเขตส่วนเนาะเฮ็ดจำลองเบิ้งซื้งแล้วถ้าบิ้งจบคลิปนี้เลยแน่นอนต้องเฮ็ดป็นเนาะบุบผิดหวังตัวทางตัวหมู่บ่ตัวฟานเทีเ่ยวบ่แบบซีแห้งเป็นกันดีเนาะ ทีดินม,มันอย่างต่างๆนี่เขาจะบอกว่าสะเขาขุดออกเขาเาตาทิ่มไปไกลๆแล้วทิ่มไปไวไกลบอให้มันเห็ดบอให้มันหุมันจะควดอาไปไว้ไกลๆรลเนาะแล้วลก็แล้วนี่มันมามันก็ผสงใส่สยามาหลังจากเอาขุดแล้วเนาะผมเลิกนี่ตัวนี้เขาเอดประมาณสิบเซนยี่แท้กก็เลิกกว่านี้พี่น้องประมาณสิบห้าเซนเนาะสิบห้าเซน จะลองบึงว่าเปน,เนนฮาน่สสมารลูกหนึ่งได้บ่โอเคเนาะไปไว่าแลว้วันนี้เขาจะมาเสือไม้มันใส่เนาะเพราะว่าจะเสือขันทางนั้นง่ายเนาะ ไม่ตัวนี้เขาไปขัดไว้เนะยิดบอแบนของพ่อมากดนี่นิ่น,นึ่งเราจะมาต่ออันนี้เนาะเพื่อกำเพื่อ อยู่คนแปนไว้เนาะอัาน,นั้นมันจะบดอ,อยู่น,น,น้นองเนาะนัก็ค่อนข้างจะบสะดวกเลยทั้างยามก็ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะ อาจะมาใส่มาตัวนี้เนาะหองหองกน้นนี่หองส้นแปเนเลยผมให้ผมให้มันตกคลุกส้นบมให้มันตกเนาะให้แต่ตกแต่ตตทางหน้ามาันเวาตัวนี้จะให้มันอยู่เน็แน่นแน่นดีๆเนาะตัวนี้นเป็นหุบจำลองเนาะจำลองนี่จะบอละเอียดพอได้ว่าสิ่งสำคัญนะเพื่อใหบเขเข้าใจแล้วใหคอมเมนต์ใหม่เนาะ เนี่ยนำทำไปตืมม่ก็ได้นาะคันมันเนาะเอาจะอันนี้เป็นตัวจำลองเหาจะบดใส่คันใหญ่เนี่ยน่อยคันพลานไปห้าเสือสัว์ใหญ่ต้องส่คันใหญ่คันพอจะดึงลงได้เพื่อใส่ก็จะเป็นเป็นใส่เหล็กอันนี้เป็นใส่เสื้อเนาะใส่เสื้ออันนี้มันจะบวดบูยูมันจะกัดขาเปล่ยนใส่เหล็กใส่สลิงหมอใส่จ่ององเต้นหมอนประมาณว่าใส่ แกลงห้ามรถทีบรถจักรมันเนี่ยไ,ได้เนาะขึ้นกับตัวสัตว์นี่เขาก็มัดสปายคันเดี๋ยวนี้เป็นรูปจำลองนี่จะเบิง้งถ้าเไไบิง้งจบคลิปนี้ถือว่าเฮ็ดได้ได้ผลวิธีห้างมันก็จะ,จะประมาณนี้เกาะทางนี้เข้าไปเด้อเกาะท้างหน้าเข้าไปเกาะเข้ามายกแป้นขึ้นมา Mar mar. ัดไว้นี pues 爸爸่เนาะมันจะอยู่แบบนี้น้องเนาะมินมินได้นี่แห้งไปแล้วเขาะยักลึกเลยนี่ลักษณะแบบนี้โอ้ยจะบวงมันก่อนกับลึกแล้วพอใส่บวงเนี่ยก็ไม่นห้งเเานะบวมแบบจะมาไม่ห้งลักษณะแบบนี้เก่า ประมาณดีแท้เห็ดเห็ดบ่วงใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะเพราะมันท่วมแปรตัวนี้เป็นบ่วงน้อยเพราะว่าใส่เสื้อมันสั้นก็เลยก็เพียงแต่เป็นจำลองเบ่วงเนาะบ่วงมันเอาแท้เด้อนี่นะครับเห็ดเอาแท้เนี่ยตองมาท่วมแปรนี่ก็มันเย็บจุดใดก็ให้มันหัดเนาะเนาะอันนี้เอาเบอรไม้แซดบวกเพื่อเขาจะอดินถ่มแล้วมันอยู่สภาพเดิมของมันนี่เป็นแปรนี่นี้มันก็บดียบมันก็ฮุกตัวสัตว์นเนาะ สายนี่มันหูถ้าว่าสงสัยนี่มันแห้งหลักมันบเดียบง,ง่ายๆหรอกเราต้องปกให้มันเป็นแบบเก่าแบบเดิมที่เบิ้งต้นเนาะอนเป็นแบบใดเบื้องต้นฮะมันจะคือเก่าหมดเนาะสถานที่ที่บอลหฮากวันมันเนาะ จะบอบให้มีอย่างเกิ Viking. ดคือนก็อเนาะหลักษณะคือเก็บบวแตกต่างเนาะหลักษณะมันจะออกแบบแบบนี้แล้ว like วิธีการการเปียกให้มันเป็นห้อมของมันเนาะเขาจะเขาจะเอาไม้ไม่ดิบที่เราตัดเด้อไม่ดิบหน้าไม่ตัดเขาจะที่มัดอันนี้เขาจะอันนี้จังสวยเนาะเพื่อบังบังตัวนี้มันจะดีแท้นี่เขาจะคันนี่นะ มันจะให้อยู่ไกลนิดน,นึงเนาะไกลกว่าน,นี้เอาสายนิ่งลงไปแบบสิตัวนี้มันอยู่จอพุ่นละเนาะนิ่งเนี่เป็นทางนีิเนาะแล้วกแบบนี้ก็จะมีไม้มาปักเนาะทางนี้ก็ปักมาเนาะปักไม้เอาไม้ตายบอกมันหยังเนาะพี่น้องเนาะไม้ตายเนะอ่ะเอะาเนี่ยเอามาเนาะทำผมแบบมันเนาะไป ค่ายคายค่ายค่ายคือส่วนหัวส่วนเอ้ยมันนี่เนาะเัาจะเอาไม่บอกมันอยากใส่ก้านใส่แต่ว่าคันของเามันแข็งเลยแต่ตัวนี้มันอ่อนถ้าเป็นนิ่งหลายมันก็จะลั่นทันทีที่สันใหญ่มันแข็งแล้วเนาะเัาปลวกมันมืด ่ให้มีบัญหาอ่างบาเฉพาะตัวหน้ามันนี้มัจะมีไม้ตัวนึงมามาวางใส่อันนี้มันลุมกว่เฮาอยู่นี่เนาะจุดเยียบนี่เาต้องเอาไม้ตัวนี้ใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ดีเ้จไม้ดําสวนอยู่เลยะประมาณสํานี้เนะแต่ว่าจะตัดสั้นประมาณนี้เดตัดสั้นประมาณเนะ วางสคริมนี้เพื่อว่าอย่างเพื่อว่าเวลาตัวสัตว์มามันจะ,ม,นจะมันจะมาข้อนี้แล้วมันจะบุญเหยียบไม้นี่จัก๊กใช่ไพี่นอ้องสัตว์บุญเหยียบไม้เนาะไมกโรเนี่ยมันบุญเหยียบมันจะย่างข้ามเราคิดว่ามันมันย่างข้ามมันนี่รถเนาะเรสัตว์ย่างเข้ามา เนี่ยชันยางเนาะสันย,างน,นยางนี่มันยางยางหยักนี่มันมาจะใส่กระยาห่าอดยางปอกปอกมันจะบู๊หยับมานีงมันจะยางมันจะหยับปอกแล้วมันจะดหย,ยับยางข้ามไปยางข้ามมาพอดีถึกลุ่มเขาหย,ยักลอยมันบอกพี่เนาะมันมีปัญหา รูมนันมัเก็จะลงสระลักษณะแบบนี้คือเก่าอันนี้เป็นหัวจำลองน้องลองไปซส่บางตัวจริงข้าบนเลบอกัาเข้าใจบ่คยเใหนรูปแบบนี้จะเป็นสั์ใหญ่สั์น้อยสั์หย่างกระึกอบดอันนี้นะพอจะมาเหยียบประเภทสัต์ชีตีนมาเหยียบมันเรียบร้อยตัวนี้นะเป็นสัใหญ่เขาก็ใส่ันใหญ่ใส่สายใหญ่สำคัญว่ามันหัดละสายของหวกท่านจะขาดบ่บ่ขาดนาะนเนาะตัวนี้พอเขาเคยเหตุาลมันได้ผล ตอนอย่ส่วนนบทนี่เคยเห็ดละเดยู่นอกเนาะเคยเห็ดกินเลี้ยงสีบมาจนโบยักมีเงินให้เที่ยวทางให้บึงเพื่ออะตอนนั้นนะพอได้เห็นเที่ยวทางแล้วมันไปใส่ระบบเกินสองคืนแล้วมันมัดอยู่ฮะน้องน้องนะอล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฉพาะสำนี้น้อกเพเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อถ้าสนใจได้ก็คอมเมนต์เข้ามาอีกน้องน้องอ๋อขอบใจพี่น้อง you